สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้3รัฐนะคะ3รัฐวันที่30เดือน6ปี64นะคะ วันสิ้นเดือนพอดีเลยนะคะ เด่นๆก็อยู่ประมาณนี้นะคะ10บนก็30827นะคะ เราให้เม็ดเดียวนี้เราเจาะให้อยู่ที่ตัวนี้นะคะ เม็ดเดียวเราให้ตัวนี้นะ เม็ดเดียวไม่ชนนะคะ เม็ดเดียว56นะคะ ไม่ชนตัวนี้นะคะแต่ว่า เราก็มาเจาะตัวนี้ให้ก็จะเป็น3 2นะคะ8 2 3 2 8 2 0 7นะคะ07 08 02 03นะคะ ตัวนี้กันหนีนะคะเม็ดเดียว56กับหัวหนี59ค่ะ นะคะ ไม่มา ชนก็เลขก็จะไปประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าไม่มา56 59มันจะหนีมา32เลยนะคะ นะสายลูดสายลากนะคะ สายลูดสายลากก็เอาตัวนี้นะคะอาจจะมาบนกับล่างแค่นั้นเอง ตัวนี้สูตรนี้เป็นบนนะคะตัวนี้10บนนะคะ ตัวนี้อาจจะลงล่างเลขก็เลยไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราขอฟัน3รอง2นะคะ ฟัน3รอง2นะ เราก็มาดูกันดีกว่านะคะตามสูตรนะคะ ทีนี้ตามสูตรค่ะ ก็เม็ดเดียว56นะคะตามสูตรนะคะ เลขมันจะหนีกันไปประมาณนี้นะคะ10บนก็จะเป็นเด่นตัวนี้นะคะตามสูตรเขา ไม่ชนสูตรเม็ดเดียวนะคะไม่ชนกันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะสายลากสายลูดเราให้3กับ2ถ้าใครจะลูดตัวนี้ก็ลูดได้นะคะก็สูตรเหมือนกันนะ ก็ พิจารณาญาณกันเอานะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดนะคะ จะทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยค่ะบ๊ายบาย เอาลูกเล่นเล่นสายอย่ามาเล่นลูก เล่นกันใหญ่เลย